ก็สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาต่อกัน EP 2ทุกคนหลังจากที่ผมได้ว้ามาเนี่ย AI เนี่ยได้ teleport ผมมาที่นี่ทุกคนซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอยู่ Earth 1ทุกคนแล้วตอนนี้ผมได้ว้ามา Earth 2นะทุกคนแล้วผมเนี่ยก็ต้องว้าไปโลก The End อีกทีนะทุกคนเอาจริงนะทุกคนถ้าใครอยากเล่น mod เนี้ย mod นี้เสียตังค์นะทุกคนแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบฟรีๆเนี่ยผมแจกลิงก์ในใต้คอมเมนต์นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย AI ก็ได้บอกให้ผมเนี่ยเอาเนี่ยใส่มันทุกคนแล้วตอนใส่เนี่ยโอ้โหผมก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะทุกคนโอเคใส่ก่อนโอ้อันนี้คือ cutscene ทุกคนนะผมจะเงียบๆนะ
Here we go.
โอ้ cutscene อย่างสวยอะทุกคนแล้วผมก็โอ้ บอกเลยว่าตอนนี้ผมเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกบอกเลยว่าผมว้าวมากเลย โอเคแล้วผมอ่านให้ฟังแล้วมันพูดอะไร สวัสดีนักเดินทางฉันรอคอยการมาถึงของคุณอยู่ยินดีต้อนรับสู่มิติสุดท้าย ฉันจะทำหน้าที่ผู้นำทางให้คุณเข้าไปในสถานที่ที่ไม่ค่อยคุ้นเคย หากคุณรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง คุณสามารถโต้ตอบและคุยกับฉันได้เสมอ หลังจากที่ผมคุยกับลุงเสร็จเนี่ย ผมก็ไปเจอกล่องกล่องนึงนะทุกคนแล้วผมก็ได้เปิดเลยนะทุกคนอุ้ยโอ้ผลักผมออกด้วย แล้วผมก็ได้กลับมาทุกคนเหมือนเพื่อนบอกว่ามันได้ของทุกคนแต่ผมเนี่ยไม่สามารถเก็บได้ระหว่างที่เพื่อนกำลังเก็บของทุกคนผมเลยเด้งออกมานะโอ้โหโคตรดีจริงเลยผมจะได้ไม่ต้องโดนเพื่อนแย่งของ แล้วผมก็ได้เจอ lapis นะทุกคน lapis นะ แล้วผมก็ได้มาเจอกับมังกรนะทุกคนแต่ผมยาทุกคนอาจจะว่ามังกรอาจจะกากขึ้นนะทุกคนแต่ไม่ใช่มันไม่ได้กากขึ้นหรืออ่อนขึ้นนะทุกคนแต่มันโหดขึ้นนะทุกคนแล้วความโหดเพิ่มขึ้นของมันเนี่ยคือ มันจะพ่นเยอะขึ้นทุกคนผมหมายถึงไอ้ที่มันพ่นอะไรที่มันเป็นม่วงๆทุกคนมันจะพ่นเยอะขึ้นนะคือแบบไม่รู้มันแบบพ่นแบบพ่นแบบพ่นไม่หยุดอะทุกคนมันพ่นเยอะมากเลย แล้วผมก็ขุดบอลนะทุกคนเพื่อจะขึ้นไปทำลายแท่นนะ แล้วผมก็เพิ่งสังเกตนะว่าในตัวผมเนี่ยมีดาวกระจายอยู่ผมก็เลยฟันมันแล้วก็จัดจะลองปาดูคือปาคือกดค้างแล้วผมก็ได้ปาโอ้ ติดเวรกรรมแล้วติดทำไงดี โอเคต่อก่อน ต่อขึ้น เอ้าโอ้ไอ้มังกรโอ้โหแล้วโดนเพื่อนยิงดาวกระจายอีก แล้วผมก็เตรียมบอกมา18แล้วก็ต่อขึ้นมานะทุกคนต่อขึ้นโอ้ยอังใครตีวะเนี่ย แล้วผมก็ได้ต่อขึ้นมาทุกคนแล้วก็โอ้บล็อกไม่พอแล้วทุกคนแล้วผมก็เลยขุดแต่อ่ะมันเป็นบล็อก obsidian นี่หว่าแล้วผมก็เลยขุดไอ้ที่มันเป็นข้างๆในนะที่เป็นสีชมพูนะ อย่างน้อยผมก็ได้เอาธนูอ่ะยิงอันนี้คนยิงแท่นไปอีกอันหนึ่งนะคนยิงให้มันแม่นๆหน่อย โอเคโดนมาแล้วหนึ่งแล้วผมก็ได้วางบล็อกเพื่อจะต่อขึ้นมานะทุกคนไม่ได้วางหรือขุดวางอะไรวะ หลังจากขุดเสร็จแล้วก็ได้ต่อบล็อกขึ้นไปเลยผมต่อขึ้นมานะทุกคนแล้วผมก็โอเคก็ไม่พออยู่ดีผมก็เลยเอาธนูยิงนะทุกคนโอเคยิงไปแล้วมีอันนึงอันนั้นยิงอันนั้น โดนป่ะโอเคโดนโอ้โหนัดเดียว เราก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ที่เหลือก็คือตี Ender Dragon นะทุกคนก็ตีเลยนะ โอ้ย ตีโอ้โหตีมันยังพ่นออกมาอีก โอเคเอาค้อนตีก็ได้ปะ ก็ค้อนตีอย่างเบาเลยอันนี้คือแรงกว่าเยอะโอเคไม่เกี้ธนูยิงทำไมวะ ไม่ใช่เนี่ยเอาธนูตีทำไมวะ อาชื่อพ่นไม่โดนเอาไม่ใช่มันไม่ได้พ่นไม่โดนมันพ่นใส่เพื่อนนี่หว่า แล้วผมก็ได้ตี Ender Dragon จน Ender Dragon ตายแล้วคนแล้วผมก็ได้ตายตาม Ender Dragon ไม่ได้แค่ผมตายเพื่อนผมก็ตายหลังจบ Ender Dragon ได้เนี่ยผมก็ต้องเอาไข่ต่อนะทุกคนแล้วก็วางทรอตเลยนะบนท็อตนะแล้วก็ขุด โอเคได้มาแล้วโอ้โหโคตรดีเลยไง แล้วเพื่อนผมเนี่ยก็ได้ดาบสีคู่มาทุกคนบอกเลยโคตรเท่ผมเห็นแล้วผมอยากได้เลยโห อย่างเท่ ตอนแรกผมก็ดูไอ้นี่อยู่ดีๆเลยแล้วอยู่ดีๆก็โอ้โหโดนอะไรจับก็ไม่รู้ทุกคนแล้วเพื่อนผมเนี่ยก็ได้บอกว่าผมเนี่ยโดน Enderman อุ้มนะทุกคนเป็น Enderman สีเหลืองทุกคนไม่รู้ Enderman อะไรนะโอ้ยนี่ไงผมเห็นแล้ว ผมเลยแค้นมากผมก็เลยจะฆ่ามันแต่เป็นเรื่องยากที่จะฆ่ามันเพราะมันอุ้มผมไม่หยุดเลยนะทุกคน ส่วนเพื่อนผมก็ไม่ได้ช่วยเลย ด้วยความที่ผมแค้นมากผมก็เลยตีมันนะทุกคนตีมันจนมันตายเลยทุกคนโอเคสมน้ำหน้ามันทำให้ผมหน้ามืดเหรอแล้วผมก็ได้หูมันมาทุกคนหัวไม่รู้ผมไม่รู้หูมันทำอะไรได้นะ แล้วผมก็เดินมาเจอกล่องนะทุกคนแล้วผมก็ได้เปิดไปก็คือโอ้โหกางเกงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยกางเกง enchant เปล่าไม่รู้นะ โอเคก็ enchant นั่นแหละ โอเคได้เกงดีๆมาแล้ว แล้วผมเนี่ยก็มาอยู่ biome อะไรก็ไม่รู้ว่าคนเป็น biome อะไรไม่รู้ว่าเป็นม่วงๆนะ ผมยังนึกถึงเลยทุกคนทุกคนเห็น cutscene ไหมครับ Enderman เนี่ยเตะเลยสักอย่างเนี่ยตกแบบลงไปผมถ้าใครรู้เนี่ยเม้นมันผมไม่เห็นนะว่ามันเตะอะไร แล้วผมก็ไม่อยู่ biome ใหม่อะทุกคนเป็น biome สีเหลืองนะทุกคนแล้วไม่พอนะผมเจอกล่องเลยทุกคนผมก็เลยจะเปิดนะทุกคนเปิดกล่องมี cutscene ด้วยเดี๋ยวผมให้ดู
Invincible.
โอเค โอ้โหได้ขวานมาทุกคนไม่ใช่ขวานเหค้อนขวานอะไรวะค้อน ผมชอบเรียกผิดนะทุกคนผมต้องขอโทษด้วยนะ แล้วผมก็โอเคทุกคนครั้งนี้ได้ขวานจริงๆนะทุกคนเหมือนที่ผมพูดนะนี่ขวาน ได้ค้อนกับขวานมาแล้ว อยากอันไหนดีกว่าวะ เอาโอ้โหเด้งไกลขนาดนี้โอเคลงนี้แหละลงใกล้กล่องพอดี มีพวกกดดินเนี่ยนะโอ้โหมีแค่พวกกดดินอ๋อเพื่อนผมมาเก็บแล้วนี่เองก็ว่าอยู่ทำไมมันมีแค่นี้เปิดกล่องเปิดกล่องโอ้ ในกล่องนี้มีของดีเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าอะไรวะเนี่ยตัวลอยไม่ช่างละช่างเถอะ โอเคโอ้ยดาบนี้มันดีเปล่าวะ ก็ไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเพื่อนผมเนี่ยที่ชื่อกูนะทุกคนก็ได้ให้อันนี้มาทุกคนก็คือดาบคู่มาทุกคนเพื่อนผมเนี่ยบอกว่าให้ไปให้คนชื่อคิวนะทุกคนก็คือคิวกอซิล่าแหละคนเพื่อนผมผมก็เลยลองถือก่อนนะทุกคนก่อนที่จะให้นะก็คือเท่นั่นแหละผมก็ให้เพื่อนที่ชื่อคิวไปนะทุกคน เอาไว้โอ้ย เราไม่มีอยู่คนเดียว แล้วผมก็เพิ่งรู้นะทุกคนว่าค้อนเนี่ยมันชาร์จได้นะทุกคนในการกดค้างนะเยอะ ยู นี่แน่โอ้ โอ้โหเอา นี่เพื่อนตายไปหนึ่งคนเหรอเนี่ย แล้วผมก็มาเจอกับตาหนึ่งนะคนคล้ายๆบอสแต่มันไม่ใช่บอสนะแล้วผมก็แต่ไม่รู้ว่าจะตีมันหรือว่าจะไปหาเพื่อนนี้ก็แต่ใจตีมันแล้วกันแล้วผมน่ะคิดผิดอย่างมากเลยที่ตีมันนะทุกคนดูนะทำไมถึงบอกว่าคิดผิดโอ้ย แล้วผมเนี่ยก็ได้เจอเรือผมก็เลยเอาค้อนเนี่ยชาร์จไปเพราะมันพุ่งหน้าทุกคนผมก็พุ่งชาร์จไปแล้วก็ผมก็จะพุ่งไปนะทุกคนโอ้ ไม่ถึงแล้วผมได้เห็นตามันมองหน้าผมทุกคนผมก็เลยเอาธนูยิงมันไปทุกคนเอานัดเดียวแตกเลยแล้วก็เอาไปอีกนัดนะทุกคนแล้วก็แจกจ่ายไปตัวละตัวทุกคน ยิงเพื่อนด้วย ทุกคนคิดว่าค้อนผมเนี่ยเหมือนทองนะทุกคนเวลามันชาร์จเนี่ยมันจะมีสายฟ้านะผมคิดว่าค้อนโทนะเพราะมันถึงมันจะไม่เหมือนก็เถอะแต่มันคล้ายค้อนโททุกคนดิเวลามันหมุนหรือกดชาร์จที่ไรมันจะมีสายฟ้านะ แล้วผมก็ชาร์จค้อนทองนะทุกคนแล้วก็ชาร์จไปแล้วก็พุ่งเข้าไปโอเคถึงนะโอเคอันนี้ยังดีหน่อยเพราะถึงไม่ได้ตก map นะนี่น่าจะเป็นที่ใหม่นะทุกคนแล้วผมก็ได้เปิดกล่องก็ได้มีที่ขุดอันนี้ทุกคนที่ขุดอะไรวะที่ขุดเพชรนะเออใช่ที่ขุดเพชร แล้วผมก็ได้เจอตัวอะไรไม่รู้ทุกคนผมลืมชื่ออีกแล้วนะแล้วแต่มันเป็นเหมือน Herobrine ทุกคนตาขาวทุกคนแถมมัน warp ไปด้วยนะ สงสัยติดเชื้อสาย Enderman แล้วผมก็เดินมาขึ้นมาบนแล้วโอ้โห Skelter สองตัวโอเคแล้วก็โอ้โอ้ โอ้โดนดีโอ้ โอ้ยก็เหลือหัวใจเดียวโอ้ผมแล้วผมเนี่ยก็มาหลบตรงนี้แล้วทุกคนนะก็ตรงนี้มันไม่มีตัวอะไรแล้วทุกคนก็ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะทุกคนแล้วผมก็ โอ้ยแอบเปิดกล่องโอ้ยกล่องไม่มีเลยโอ้โหนี่ผมต้องยอมที่ผมเจ็บมาก็เพราะอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วผมก็เพิ่งรู้นะในตัวผมเนี่ยมีแอปเปิลทองอยู่แล้วผมก็ตัดสินใจใช้ค้อนทองนะทุกคนแล้วก็ โดดลงไปอ้าวผิดจุดนี่หว่า แล้วผมเนี่ยก็เดินมาเจอ Enderman นะทุกคนไม่ได้มีตัวเดียวนะมีหลายตัวเลยโอ้โห แล้วเพื่อนผมก็เดินมาเจออะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ผมเนี่ยอยู่ใกล้แล้วมันข้างกระตุกหน่อยนะทุกคน แล้วผมก็ลงมานะก็ ของก็ไม่มีอะไรมากทุกคน และผมก็เดินมาเจอ biome ใหม่อะทุกคน เป็น biome อะไรก็ไม่รู้นะเป็น biome สีดำนะ แล้วเพื่อนผมก็ได้โดน Enderman ตีทุกคน Enderman เนี่ยผมเจอแล้วมันดูกักสำหรับผมมากเลยทุกคนเพราะผมเนี่ย ในโลกเนี่ยเจอแต่ Enderman โหดๆนะทุกคนเจอ Enderman นี้เข้าไปก็คือ กากเลยทุกคน แล้วผมก็ได้เปิดกล่องอะทุกคนแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหของตก map โคตรดี นะแล้วผมก็ได้เจอกับไอ้นี่ทุกคนเช่นชาร์นะแต่ผมรู้สึกว่า enchant อะไรวะเพราะปกติเวลาผมได้อะไรมันก็ enchant ให้ผมแล้วนะ แล้วผมก็ได้เปิดมาเจอกรรไกรทุกคนไม่ใช่กรรไกรนี่เป็นดาบจิ๋วโค้งนะทุกคนมันคล้ายๆกรรไกรอะทุกคนนี่ แล้วผมก็ได้เจอ biome แต่ผมกำลังขึ้นไปข้างบนนะทุกคนแล้วผมก็ มาเจอแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ยหรือว่าทำคลิปเล่นในนี้ต่อทุกคนก็เมนกันมาได้นะทุกคนบ๊ายบาย